เอาบ่ได้กลับของตัวนี้
สวัสดีค่ะ เลิฟมาฉีดวัคซีนนะคะมาฉีดวัคซีนออกจากซ้อมแสดงแล้วก็มาฉีดนะคะมาฉีดมาดูเลิฟวันนี้ สามปีกว่าแล้วใกล้จะสี่ปีแล้วค่ะ
เวลาเก็บตังค์ไว้แบบนี้นะครับผม
อันนั้นยัดใส่ปากตะบูตะบูเสียวทิมแล้วเสียวทิมแล้ว รู้รู้ถ้าใส่ยารู้นั่น บอกแล้วรู้เรื่องยานี่รู้ครับรู้มากเลย รู้มากถ้าเป็นยา นั่น รู้ครับ กินก่อนลูกกินก่อน
ไม่สบายไม่รักษาแล้ว
เออ เออมีการหลอกล่อ อ้ำนี่ยัดตัวนั้นไปก่อนยัดตัวนั้นไปก่อน <laughs> วัดนั่น <laughs> โอ้วัดสลาดแน่งฉลาดแน่ง
ยาคายา
ยัดใส่ถุงเสียไว้ก่อน ยัดใส่ถุงเสียก่อนเออ ถุงเสียกับบ้าว่างติ ถุงเสียค่ะ
แล้วครับที่มามาเป็นเพื่อนครับ อ๋อพวกเขา
ดูครับคุณหมอมาแล้วขีด จิ้มเลยครับโอ้ยอดากไว้ทานแล้ว ฮึบอึบเออเก่งมากครับเก่งมาก ค่ะขอบคุณค่ะ
สลับกันวันละ
ค่ะ โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมากเลย
ไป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 ลง
โอ้ วันนี้พยาบาลจักรเลนไปไฟซ้อมสาง <laughs> วันนี้พยาบาล พยาบาลจักรเลนไปซ้อมสาง
ช้างเข้าสนาม
เข้าสนามอยู่
กินบ่ได้ดอกลูกยายายา
ไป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 แล้ว ฉีดเรียบร้อยแล้ว เก่งมากเลยเลิฟ โอ้ยไม้กันสันนี่แม่ไม้กันสันเขาอยู่ในนี่แม่
เยี่ยมมาก
เออนี่ค่ะไม้กันสันแต่ทำไมได้อย่างนี้เออสุดยอดรถก็ลืมไว้ยุพุ่น
ดีมาก
อ่าค่ะ รถก็ลืมไว้นะคะ
ก็เดินไปเอาบัตร
ค่ะ
พ่อแจ็คไปใส่กว่า
พอเก๊กเอาอ้อยไปลงให้ดาวหรอกอะ ไปบ้านไปเอาแม่พี่อาบน้ำอยู่
อืม
แล้วก็จะไปโรงเรียนต่อ
อันนี้ไปโรงเรียนเลยแม่นบ่นี่ไปรออยู่โรงเรียนเลยแม่นบ่นี่
ก็จะไปโรงเรียนนี่แหละค่ะ
ไปโรงเรียนแล้วกินข้าวเนี่ยเขาต้องกลับมาห่อข้าวไปให้
ฮะ
พอควันสิ มาท่านได้กินข้าวเช้า
บ่ท่านได้กินข้าวเช้าคือกันล่ะค่ะนี่
หิวข้าว อ่าเลิฟกับปีนะคะจะไปโรงเรียนรอเพื่อนนะคะ
โอ้ย ฉีดยาง่ายเนาะ เก่งอย่างนี้ตลอดไปนะไซเลิฟ
เอาเพิ่นย่อให้คุณหมอพร้อมผู้ใดล่ะ
เออ
แต่ว่ากินยานี่สุดยอด <laughs> กินยาไงกินยายากเอ้ยเลิบเอ้ยเลิบ
<laughs> ฉีดยาง่ายกินยายาก
เออ
อันยาหมอใส่ให้เราค่ายปลอบลง
แทนที่เขาสิย่านเข็มโตละบ่ย่านเข็มย่านเม็ดยา
เออ เม็ดยาอม
โอ้ย
มันหลายโพดมันหลายโพดเพิ่นว่า สุดยอดค่ะไม้กันสั่นอยู่ไม้กันสั่นอยู่ในถุงเสือนะคะ
ตอนนี้อยู่สุรินทร์เดี๋ยวแวะไปหาน้องๆนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะมาเลยค่ะแวะมาโรงเรียนเลยเด้อค่ะเด้อบ้านน้องดาวเลยค่ะวันนี้ เราจะเข้าเรียน
โอ้ดาวมงคลเข้าฉาก
โอ้เสียงดาวมงคลมาสันมาประกาศคือดาวมงคล
เออ
เพิ่นอันอาการเพิ่นไข้แน่แหละนะคะน้องดาวเพิ่นก็เลยไปสอบน้ำมูเหมือน
ขาพับได้แล้วตัว
ว่าได้ ไปมือ
งอแล้ว งอได้แล้วขา
ไปเริ่มง่วงแล้วค่ะโอ้ยมันขึ้นเล่นอะไรคนมาสั่ง นี่นะมันขึ้นกับแล่นขอแล้ว
แม่สมจะว่าข่อยสุดยอดบ่ สุดยอดอ่ะเออ ไม่มีไผได้เท่า
ไม่มีใครเข้าแม่ไทยอีกแล้ว
รถมอเตอร์ไซค์ก็ลืมไว้ มอเตอร์ไซค์ก็ลืมไว้
เปล่าน้ำลูกแห้ง
ค่ะฝ้าวมาฉีดยาค่ะฝ้าวมาฉีดยา โอ้ยไม่กันสั่นกับบ่ได้ใส่
ไอ้ลัดไหนไปทางไหนไปทางเฮียนเลิศลักบ่ ไปลงทางเฮียนเลิศลักก็ได้ มันจังใจ ฮะโตบ่ทันได้เอาสิ อาจารย์ก็ย่างไปทางบ้านโลดแล้วก็แวะไปเอาโซ
ไปทางไหน
เลิบเลิบไปตรงก่อนก็ได้พี่ปีบ่ทันได้โซไปไปเปลี่ยนโซใหม่ เลิบเอาโซตัวนี้ไปเลยสิ
เริ่มกระโสตัวนี้กับไปปลดออกอยู่เอานั่นน่ะมันนั่นเด้โสเขาเตรียมมาพร้อมแล้ว
อันอัน อันนี้พี่ปีโซคนละอันนะตัวนี้โซตรงได้
ค่ะมันสั่นสะเทือนนะคะไม้กันสั่นก็อยู่ในถุงเสื้อนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ
เยี่ยมมาก
เออรถรถก็ลืมไว้นะคะรถรถเราก็ลืมไว้
เยี่ยมมากเลยแม่ไพ
รถ
ดีมาก
รถ รถก็อยู่บ้านคิดบ้านน้องแหลนนะคะ ไม้กันสั่นก็อยู่ในถุงเสื้อนะคะเออสุดยอด สุดยอดซ้ำใด อันนี้ที่สั้นนี่บ่แม่นว่าอันไม้กันสั่นนะคะสั้นเพราะว่าพระท่านได้กินเขา
เขาแม่เนาะ
<laughs> ที่สั่นนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะคะที่สั่นเพราะว่าไม่ได้กินข้าว ค่ะมือมันสั่นค่ะ
อันท้องกับห้องจอบๆแล้วตอนนี้
ค่ะ ขากลับมันเป็นยังสี่ล่ะ
เบ้ย พูดอ่ะโอ้
เพิ่น เพิ่น
พูดอ่ะ
เพิ่นขาเขายาง
ยังเวดอ่ะเออ
เออ
ตายก็ตายเอิญริบดักบิดดักเดี๋ยวเดินงามกว่าพี่ปีอีกแล้ว
เออ เบิ่งยางแม่
พูดอ่ะอ่านางสาวไทย
เนาะ
ชายเลิฟ
หนูจะเป็นสองซิมเหรอลูก
แม่ไปส่งเข้าประกวดเบยพูดอ่ะขากวยกันแต่พูดอ่ะ
เพิ่น บ่
ว่า
พอบ่มาไกลดอกพ่อนี่
แต่ว่า แต่ยังว่าพอหายเลยมือนี่บ่เห็นพอเลย เลิฟเอ้ย
บ่มาไกล
ไปไปพี่ปีไปเอาโศกก่อน
ถ้าพี่ปีก่อนก็ได้ ไปกับพี่ปีก็ได้เดี๋ยวสิไปโรงเรียนเลย
เออก็ไปตัวเบิ่งวะคุณ
อืม
แวบอ
แวะบ่
แวแวบอ
แวะบ่
แวบอบออยู่ไปน้ำพี่ปีอาบน้ำ
โอ้ยสแมนคือลิงเนาะ รอพี่ปีนะคะเราจะไปโรงเรียนต่อ
ดูมันดูมันดู action action ดูมันดู ดูมัน action
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
action action กันนะดูมันดูดู
เออ เออ เออ
กอดดีๆกอดดีๆกอดเบิ้งกอดเบิ้งกอด กอดเบิ้งกอดเบิ้ง กอดไหมกอด กอดเร็วกอด
มาใหญ่มาใหญ่
กอดเออน่ะกอดไหมกอดลงนี่แหละกอดแล้วกอด
มาใหญ่ขึ้นขี้บ่เห็นบ่ขี้พี่ปีเหรอ
กอดเออกอดดีเออ
กอดก็ได้ไป
ครับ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 คุณแม่ก่อน
โอ้ยตัน
<laughs>
โอ้ยเบรกตรงนี้
โอ้ยเนาะ
เบรกลื่นเบรกลื่น
เริ่มเบรกเริ่มเบรกสวัสดีค่ะพี่เบน อ๋อมาจากซ้อมค่ะพี่เบนมาจากซ้อมไปที่เราจะไปงานช้างนะคะเรามาจากซ้อมแล้วก็
มาจากซ้อมนะคะมาจากซ้อม เราจะไปโรงเรียนต่อ
ไปพาพาชายเลิฟไปฉีดวัคซีนด้วยค่ะ ไปเป็นมูไซเลิฟค่ะไปฉีดวัคซีนกันเลยสิไปโรงเรียนต่อจ้า
ค่ะ
ซ้อมมาแล้วค่ะไปซ้อมมาแล้วก็ขากลับก็เลยพาชายเลิฟแวะฉีดวัคซีนพี่ปีบ่มีฉากค่ะพี่ปีก็ชายเลิฟได้แค่ฉากเดียวค่ะ
ฉากทะเล
ฉากทะเลฉากช้างรวม
สมัครบ่ท่านเพิ่นค่ะ
อันสมัครพ่อท่านค่ะสมัครพ่อท่าน
กันค่ะเลิฟก็ปีแรกงานแรกนะคะงานช้าง
โอ้ยไปน้ำกวนไอ้ไต่ไอ้ไต่นะเออ
เฮ้ย ที่สั้นนี่ที่สั้นมาแม่นหยังเด้อค่ะสั้นยันหิวเข่า
<laughs>
ไม่กันสั้นก็อยู่ในถุงเสือเนี่ยค่ะ
สิไปบ้านตินั่นสิไปบ้านตินั่นคือแข้งข้อไปทางผุ่น
ซอยโรงพยาบาลเขาจำได้
เออเขาจำซอยลงเฮียนได้เออเออดะ
เออเออนั่นๆเขาเข่งเบิ่งไปบ่นะไปบ่นะอันนั้นไปบ่นะ
เฮ้อดะเออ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 ขาหลังขาหลังเนี่ย โอ้ยเบิ่งเบิ่ง
เอ๊ะ เลี้ยวบ่แม่เขาถามว่าแม่เลี้ยวบ่
เออ แม่
แม่เลี้ยวบ่แม่
คือกายซอยเฮาว่า
อ่าคือไก่ซอยเฮาบ่
หึ คือกายซอยบ้านเฮาว่า
แม่เลี้ยวบ่แม่
ไปทางไหนดีเนาะ
อ่า มากับหูหอเขามาบ่
<laughs> เอาเอาลูกไว้ไว้ก่อนเดี๋ยวสิกลับมาห่อเขาไปกิน
เออส่งเข้าไปเอาอันนั้นนี่เด้อ
เอารถดิ
เออ
นี่ สวัสดีค่ะคุณพี่
ไปแต่ลันแต่ลันแต่ลันแต่
น้องดาว ไปซ้อม
ตอนนี้ตอนนี้น้องดาวซ้อมฉาก แฟนตาซีอยู่
แม่นค่ะซ้อมน้องดาวซ้อมตากแฟนตาซี่ค่ะ
แฟนตาซีอยู่
ขาเพิ่นงอได้แล้วค่ะงอได้ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อก่อนพุ่นละค่ะขาข้างขวาเป็นบ่
โอ้ขาข้างซ้ายงอกอนบัดนี้ขาข้างขวา
ข้างขาซ้ายงอก่อน ขาซ้ายงอได้แล้วขาข้างขวากำลังงอได้น้อยๆ
มางอได้บ้างมือเศร้านี่ตอนไปลงสนาม ค่ะเป็นอะไรลูกเลิฟกับเป๊ปปีเป็นหัวใจนักวิ่ง
หัวใจนักสู้เหมือนกัน
ตอนประกวดอยู่ข้าง
ไม่ไพ่
วิ่งสู้ฟัด
เออ
เขาประกวดลูกสาวกับลูกชายอยู่ข้างหลัง
เออ
เพิ่มโอ้เพิ่นเฮ็ดครัวตัวนี้
โอ้
โอ้เพิ่นเอาดินมาลงแล้วนะคะหมางเฮียนหน่อยออกแล้วเพิ่นเฮ็ดห้องครัวใหม่
เพอสิมั่งออกสิ
เพิ่นมางออกแล้วนั่น
โอ
เฮียนหน่อยเพิ่นนี่แหม
้ นึกว่าแต่สิมั่งเฮือนนี่
เอาเพิ่นนี่เพิ่นมางแล้วโอ้เฮียนหลังนี้เพิ่นบ่มางแล้วเพิ่น
เอาเอาเฮ็ดเลยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปกับพี่แล้ว
น้องมิ้งเลยมาเด้อไปโรงเรียนเด้อ
พี่ป้ามาแล้วตัวนี้
พี่ฟ้ามาแล้วพี่ฟ้ามาแล้ว พี่ฟ้ามาแล้วคือมาขายก่อนหมู
ไปแล้วได้กินหลายแล้วตัว
<laughs>
เป็นก่อนอันแสดงบทบาทเดียวนั่นล่ะค่ะช้างรวมนั่นล่ะค่ะ
ค่ะช่างร่วมมาละค่ะ
ค่ะ ฉากช้าง
เลิบเลิบ
โอ้ยหิวน้ำแล้วพ่อเปิดน้ำแน่
ปลดปลดปลดตัวนั้นออกเลย
มาหอดกระจับสายยาง
นั่นล่ะโซเขาอยู่นั่นล่ะ เออ
ไป ไป
โซอยู่มังนั้นเห็นบ่ ถอยลูกถอย
คอมันแห้งแล้ว
มาถึงโรงเรียนแล้วมาถึงโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับผมเอาเอามัดกับอะไรเอาเอามัดกับอะไรเอา